ตอนนี้ข้างหน้าจะเป็นเขาสามมุกนะครับ วิ่งมาจาก ตรงโรงแรมอมรินทร์ตอนนี้ ได้ประมาณ สี่จุดแปด นะครับ เพราะผมวนไปด้าน วงเวียนแล้วก็ วิ่งมาทางด้าน เขาสามมุก ตอนนี้มาครบระยะ ที่ สิบ กิโลนะครับ ตรงจาก วงเวียน บางแสนมาถึงนาจานะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนก็เดี๋ยว วิ่งกลับนะครับ วันนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบ โล จะถึงไหม วันนี้คงไม่ถึงสะพานปลานะ เพราะเดี๋ยว แฟนเขาจะ กินข้าวตอนเช้าที่โรงแรมอมรินทร์นะครับ ประมาณหกโมงครึ่ง เดี๋ยวเราเหลือเวลาอีก สักครึ่งชั่วโมงไม่รู้จะทันไหมนะ กับระยะ สิบ โล ตอนนี้ สิบเอ็ด โลแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ หน้าอมรินทร์แล้วนะ ระยะก็ได้แค่ สิบห้าจุดแปด นะครับ จังหวะ แฟนโทรมาแล้วก็เลยไม่ได้อ้อมเข้าแหลมแท่นนะครับ ก็ตัดเข้ามาตรงร้านดีพร้อมเลย แล้วก็วิ่งเลี่ยมชายหาดมา วันนี้ก็ เริ่มประมาณตีสี่กว่านะครับ ประมาณตีสี่ห้าสิบได้ ตีสี่สี่สิบสี่ห้าสิบ ก็วิ่งมาตอนนี้ก็จะสองชั่วโมงหกนาทีแล้ว ได้ประมาณนี้ ก็มีนักวิ่งหลากหลายนะครับ แล้วก็ ของผมนี่มือใหม่เลย ก็มือเก่าๆเขาวิ่งเขาก็วิ่งเป็นกลุ่มนะครับ เมื่อเช้าเราก็ ดับเข้ามา ตอนช่วงเอ่อวิ่งเพจเจ็ดเพจแปดนะครับ เราก็พักผ่อนไปสักพักหนึ่ง ประมาณนี้